สวัสดีครับ มาต่อที่การใช้ loop ในภาษา PHP นะครับ ในหัวข้อ for loop นะครับ การใช้ for loop ครับคือการวนซ้ำจากค่าเริ่มต้น ไปจนถึงค่าสุดท้ายหรือว่าค่าสิ้นสุดนั่นเองนะครับ จะมีการวนซ้ำตามจำนวนที่แน่นอนนะครับ มาดูรูปแบบโค้ดกันก่อนนะครับ รูปแบบโค้ดครับจะใช้ for ครับแล้วก็ int จำนวนครับแล้วก็ condition นะครับก็คือเงื่อนไขแล้วก็ increment ก็คือการเพิ่มจำนวนของการวนซ้ำไปเรื่อยๆนะครับ ก็คือพูดง่ายจะมีการวนซ้ำนะครับจากค่าเริ่มต้น ไปจนถึงค่าสิ้นสุดนั่นเองนะครับ หรือว่าค่าสุดท้ายนั่นเองนะครับผมอ่ะเราไปลองเวิร์กช็อปกันดูครับ กลับมาที่ Sublime Text เรานะครับ เราสามารถคลิกขวานะครับ แล้วก็ new file ขึ้นมาแบบนี้ก็ได้ครับ หรือว่าจะใช้ Control แล้วก็ N Netherlands นะครับหรือว่าถ้าเป็นเครื่อง Mac คุณก็ใช้ Command แล้วก็ N Netherlands ได้เลยนะครับ มันก็จะขึ้น Untitled หรือว่าขึ้นแท็บใหม่มาแบบนี้ จากนั้นครับเราเซฟครับ เซฟแล้วก็ตั้งชื่อไฟล์ว่า for loop ครับ for loop php เซฟไว้ในโฟลเดอร์เดียวกันครับ ก็คือ basic underscore php หรือว่าโฟลเดอร์ project ที่คุณสร้างขึ้นมานะครับ จากนั้นเซฟครับอ่ะนะครับเซฟเสร็จแล้วเราก็เปิดแท็ก php ขึ้นมาครับอ่ะแล้วก็ปิดแท็กให้เรียบร้อยนะครับ ในการใช้ for ครับอ่าถ้ามีการติดตั้งพวก extension หรือว่า Package Control ของ Sublime Text สาม เรียบร้อยแล้วนะครับ ผมมีคลิปย้อนหลังกลับไปดูได้นะครับ ว่าผมติดตั้งตัว Package Control อะไรบ้าง ถ้าติดตั้งเสร็จแล้วครับ เราพิมพ์ for แบบนี้ครับอ่าเราพิมพ์ for แบบนี้ครับ แล้วก็ enter ครับ เห็นไหมครับ มีโค้ดให้อัตโนมัติเลยแบบนี้ ไม่ต้องไปนั่งพิมพ์เองนะครับ ไม่ต้องไปนั่งพิมพ์เองนะครับ while ก็เหมือนกันครับอ่าพิมพ์ while ใหม่ครับ นี่ครับ enter ครับ ก็มีโค้ดให้เลยเหมือนกันอ่ะดู while นะครับ ถ้าเป็น do ก็เหมือนกัน เห็นไหมครับ มีให้แบบนี้เหมือนกันนะครับผมอ่ะนะครับ แค่พิมพ์ for แล้วก็กด enter หรือว่ากด tab ได้เลยนะครับ มาได้แบบนี้เลยนะครับอ่ะทีนี้ครับ เรามาเวิร์กช็อปเกี่ยวกับการวนซ้ำแบบ for ต่อครับ for ก็คือการวนซ้ำตั้งแต่ค่าเริ่มต้นนะครับ หรือว่าตัวเลขเริ่มต้นไปจนถึงตัวเลขสุดท้ายนะครับอ่ะอย่างเช่น ผมประกาศตัวแปร i เท่ากับ ศูนย์ ตัวเลขหรือว่าค่าเริ่มต้นของเราคือ ศูนย์ ถ้าตัวแปร i น้อยกว่าเท่ากับ สิบอ่านี่ครับ น้อยกว่าเท่ากับ สิบ นะครับ มันจะปิดท้ายด้วย semicolon แต่ละอันนะครับ แล้วก็ตัวแปร i บวกบวกนะครับ แล้วก็ปีกกาเปิดเปิดปิดเหมือนกันนะครับ ในโค้ดตรงนี้ครับ เราก็ลอง echo อ่ะ The number is นะครับ แล้วก็จุดอ่าแล้วก็ตัวแปร i แล้วก็จุดครับ แล้วก็ double quote ใส่ tag br ให้ขึ้นบรรทัดใหม่ ปิดท้าย semicolon แบบนี้นะครับผมอ่ะทีนี้ครับ เราจะลองมาดูผลลัพธ์กันครับว่าเงื่อนไขนะครับ ตัวเลขที่เราใส่เข้าไปมันจะได้อะไรออกมานะครับ ในการเปิดใช้งานหรือว่า run ระบบนะครับ เราก็พิมพ์ localhost หรือว่า หนึ่งสองเจ็ดจุดศูนย์จุดศูนย์หนึ่ง slash ด้วยชื่อของ folder project ก็คือ basic underscore php แล้วก็ชื่อไฟล์ครับก็คือ for loop php แล้วก็ enter ครับอ่ะเห็นไหมครับ มันจะเริ่มต้นตั้งแต่ ศูนย์ นะครับ บวก หนึ่ง ไปเรื่อยๆ จนถึง สิบ อ่า นะครับผม อ่ะ ถ้าเราลองเปลี่ยนตัวเลขนะครับ ให้ตัวแปร i เท่ากับ หนึ่ง นะครับ ให้ตัวแปร i เท่ากับ หนึ่ง เหมือนกับ อ่า do while ก็เป็น หนึ่ง นะครับ while loop ก็ใช้ หนึ่ง เหมือนกันนะครับผม อ่ะ นี่ครับ มาดูผลลัพธ์ครับว่าจะได้อะไรออกมา save แล้วก็ refresh อ่ะ เห็นไหมครับ มันก็จะบวกจำนวนนะครับ ให้ทีละ หนึ่ง ไปเรื่อยๆ จนครบตัวเลขสุดท้ายก็คือเลข สิบ นะครับ เลข สิบ ที่เราได้กำหนดไว้ตรงนี้ครับ อ่า นี่ครับ อ่ะ ลองเพิ่มเป็น ยี่สิบ ดูครับ อ่ะ นะครับ อย่าเพิ่มเยอะนะครับ เพิ่มแค่ สิบ ยี่สิบ พอ นะครับ ไม่ต้องไปเพิ่ม อ่า ถึงพันถึงล้านนะครับ เดี๋ยวเครื่องเราแฮงก์นะครับผม อ่ะ นะครับ อย่าไปเล่นกันนะครับ อ่ะ save refresh อ่ะ เห็นไหมครับ มันก็จะแสดงจำนวนตัวเลขนะครับ ตามที่เราต้องการ หรือถ้าเราเปลี่ยนจากเลข หนึ่ง เป็นเลข สิบ ดูล่ะครับ จะเกิดอะไรขึ้น อ่ะ นี่ครับ save แล้วก็ refresh อ่ะ เห็นไหมครับ มันจะเริ่มนับตั้งแต่ หนึ่ง อ่ะ มันจะเริ่มนับตั้งแต่ สิบ ไปจนถึง ยี่สิบ นะครับ ตามจำนวนรอบแน่นอนที่เราได้กำหนดไว้นะครับ ก็คือนะครับ น้อยกว่าเท่ากับ ยี่สิบ นั่นเองนะครับ อ่ะ ขอเปลี่ยนเป็น หนึ่ง กับ สิบ เหมือนเดิมนะครับ save แล้วก็ refresh อ่ะ นะครับ หนึ่งถึงสิบ นะครับ อ่ะ do while ก็ หนึ่งถึงสิบ เหมือนกัน แล้วก็ while loop ก็ หนึ่งถึงสิบ เหมือนกันนะครับ ทีนี้เราจะมาเทียบโค้ดกันดูครับว่าระหว่าง loop สาม แบบเนี้ย แบบไหนเขียนง่ายกว่ากัน แบบไหนโค้ดสั้นกว่ากันนะครับผม อ่ะ นะครับ เดี๋ยวผมขอคัดลอกตัวนี้ครับ ไปใส่ให้กับ while loop ด้วย เพราะว่า while loop เรา echo แค่ตัวแปร i อย่างเดียว อ่ะ นี่ครับ อ่ะ เรามาเริ่มที่ while loop ครับ อ่ะ นี่นะครับ ได้ตัวเลขเหมือนกันละ while loop ครับ มาดูโค้ดกันนิดนึง while loop ต้องประกาศตัวแปร i นะครับ ประกาศตัวแปรข้างบน แล้วก็ while แล้วก็ condition หรือว่าเงื่อนไข ปีกกาเปิดปิดนะครับ แล้วก็ i บวกบวก อ่า แล้วก็แบบนี้นะครับ ก็เขียนไม่ยาวเท่าไหร่นะครับ ก็ประมาณ สี่ บรรทัด ห้า บรรทัดนะครับ ประมาณ ห้า บรรทัด แต่ถ้าดู while loop ล่ะนะครับ อ่า ประกาศตัวแปรข้างบนเหมือนกันครับ แล้วก็วนซ้ำก่อนใน do ครับ ปีกกาเปิดปีกกาปิดนะครับ แล้วก็ condition หรือว่าเงื่อนไขอยู่ด้านล่าง นะครับ ตัวนี้ก็จะมีโค้ดเยอะนิดนึงอ่ะแต่ถ้าสั้นลงมาอีกครับ สามบรรทัดจบครับ ก็คือ for ครับ ใช้ for loop อ่ะนี่ครับ ลองดูครับว่าชอบแบบไหนนะครับอ่ะในการทำ loop นะครับสาม loop สี่ loop ที่ผมแนะนำนี่ก็คือเป็นการแนะนำการทำงานแบบคร่าวๆนะครับ ซึ่งความเป็นจริง มันเอาไปทำอะไรได้เยอะกว่านี้นะครับ ซึ่งก็จะมีคลิปสอนนะครับที่มันค่อนยากขึ้นเรื่อยๆนะครับ ตอนนี้ก็ซ้อมให้ตัวเองก่อนละกันนะครับผมอ่ะโอเคแล้วนะครับสาม loop ครับ while loop นะครับ do while loop แล้วก็ for loop นะครับ ในคลิปต่อไปก็จะเป็น for each loop นะครับ ซึ่ง for each loop นะครับ จะวนซ้ำข้อมูลนะครับจาก array นะครับอ่ะเจอกันใหม่ในคลิปหน้าครับ